สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะพบกับผม MAXGAMING นะฮะวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Dead Space Chapter ที่ หก กันแล้วนะฮะโอ้แย่นะฮะก็ผ่านมาเกือบเกือบครึ่งแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
Now
นะครับ Chapter หก นะครับอันดับแรกก่อนเลยก็เราจะไปนะ เราจะต้อง เช็คของก่อนนะโอเค เช็คอันนี้เช็คอันนี้เช็คให้เรียบร้อยเช็คให้เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวขอดู นี่ก่อนสักนิดหนึ่งนะฮะ Plasma Energy นะต้องซื้อให้เต็มนะฮะ เนื่องจากเราต้องใช้เยอะแน่นอนนะ โอเค ไม่ไม่พูดคำทำเพลงละไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวสักก่อนไปนะเราขอเข้าไป เก็บ power node สักนิดหนึ่งนะฮะเนื่องจากเราเจอเราก็ต้องเก็บนะ เป็นของชำร่วยนะ โอเคขอดู แป๊บนึงนะถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมไปเลยสัญญาเลยครับ โอเค ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอัพเต็มเรียบร้อยครับ chapter หกคราวนี้ผมจัดเต็มครับไม่ต้องกลัวครับว่าจะพงจะพลาดอะไรตรงไหนนะ ไป
How you hanging in there, Vandal? You coping? Sure, I guess.
แหลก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 ขออภัยครับ
Just exhausted. This is not what I expected.
เหมือน
Me either.
เกมมันไม่ค่อยจะเสถียรกับเครื่องผมนะก็เครื่องผมไม่รับรองเกมนี้แล้วครับมันเลยทำให้ไม่เสถียรนะ ก็ดูจากสภาพการเล่นก็เล่นได้นะแต่ว่า มันก็ไม่ได้แบบแย่แย่อะไรเกินไปนะ ผมสัมผัสได้ถึงตัวตัวอะไรบางอย่างนะ เนื่องจากเราฆ่าหมดแล้วเราก็รอสักครู่นะเราจะเปลี่ยนกระสุนก่อนนะ ไปเสียเวลานะเราจะไป let's go ถ้าเกิดว่ามีเสียงคืดคานคืดคานนะต้องขออภัยด้วยนะฮะเนื่องจากผมเนี่ยเป็นหวัดนะฮะ อ่า
There should be a line gun in one of these lockers.
โอเค
Go get it.
ก่อนเราจะไป ห้องต่อไปขอเช็คของก่อน โอเคก่อนเราจะได้อาวุธนะเราต้องเช็คเสบียงให้เรียบร้อยเมื่อเราเก็บอาวุธไปแล้วเนี่ยเราก็จะขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแบบจากใจจริงเลยครับขออนุญาตขึ้นไป
That require more power
ขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะฮะเพื่อไป อัปเกรดอะไรอาวุธให้เต็มนะ เนื่องจากผมขี้เกียจแบบขี้เกียจต้องมามีปัญหาตอนหลังนะ แบบเอ้ยมันเดินไปแล้วมันไม่เจอที่ทำอาวุธนะฮะ ไม่เจอที่อัปเกรดไม่เจออะไรอย่างงี้นะ แบบเสียใจมาก ไม่ไกลหรอกครับแป๊บเดียวเดี๋ยวผมรีบวิ่งลงมาเลยครับเดี๋ยวผมจะให้มันสไลด์ลงมาครับ เนื่องจากมันเป็น Dead Space นะฮะจะให้มันสไลด์ลงมาจากดาวอวกาศนะฮะไม่ใช่ละ ก็เพ้อไป โอเค มาที่เผามาที่อัปเกรดกันก่อนดีกว่า อัปเกรดให้จุกระสุนให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ ขอไหนๆก็มี energy มาเยอะแล้ววันนี้ขอจัดสัก max เลยแล้วกันเต็ม max เลย Damage ต้องเอาให้เต็มครับ ดี เอ็ม จี แบบ Damage หมายถึงความแรงครับ พลังโจมตีครับ เอาให้เต็มเลยไม่ต้องสนใจอะไรละ มี power node แล้วต้องใช้คุ้มครับ อ่า โอเค เมื่อได้ละเราก็ขอ เช็คนี่ก่อน ไม่มีให้เปลี่ยน ต้องเข้าไปซื้ออาวุธครับ เข้าไปซื้อกระสุน ถามว่าหลายคนต้องการอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ซื้อสองครั้งครับ กดซื้อสองครั้ง เมื่อซื้อเสร็จปุ๊บให้เราออกมาก่อนครับ มันจะเป็นการแบบไม่ไม่เสียครับ กดปุ๊บแล้วกด reload ครับ โอเค พอ reload เต็มปุ๊บให้กดเข้ามาใหม่นะทีนี้เราก็ซื้อได้จุๆเลยครับ เอาให้เต็มที่เราเก็บได้ครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาลงมาหลายรอบนะ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่อง กระสุนไม่พอในการต่อสู้นะฮะ คล้ายๆกับ Street Fighter อะไรกับเกมปากกาอะไรเงี้ยครับ ไป ทีนี้เราก็ไม่มีอะไรสู้กับ Plasma Rifle เราได้ โอเค ทางนี้เราก็ลงไปยาวๆเลยครับ ไปอยู่ข้างล่างยาวๆเลย จะไปเจอไปเจอกับตัวอะไรเราก็ไม่รู้นะฮะ ชุดเชิ้ตนี่อัปเกรดมาเต็มครบหมดเลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะตายแน่นอน แต่ผมก็รับประกันนะถ้าเผื่อผมไม่เล่นนี่ก็ตาย ถ้าเกิดผมเล่นนี่ยังไงก็ไม่ตายครับ ตอนลงจะเร็วกว่าตอนขึ้นนะฮะ สังเกตได้จากทางอะทางลาดชันเนี่ย ตรงไปเลยครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนนี่ก่อน ผมว่าไม่ต้องใช้แน่นอนครับ
Quarantine lockdown initiated.
สัมผัสได้ ค้างครับค้างครับต้องขออภัยด้วย รอรอรอสักครู่หนึ่งนะฮะ เนื่องจากเกมมันไม่เสถียรนะ ยิงมันเลยนะฮะ
Quarantine lockdown lifted.
นัดเดียวพอ ไม่มีอะไรแล้วมั้งไปเถอะปะ อืม มันมีกระสุนให้เก็บนะอ่ามีกระสุน ในเมื่อมันมีกระสุนนะเราก็เปลี่ยนไปเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่มีกระสุนนะ โอเค ในเมื่อมันเต็มแล้ว ผมสัมผัสได้ครับ มันค้างครับต้องขออภัยด้วย คือเกมมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะ โอ้ยกดผิด ข้างหน้ามันต้องมีอะไรแน่นอนครับ อู้ยตกใจหมด หลายตัวเลยเว้ย เดี๋ยว เช็คของครับเช็คของก่อน ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง ปึ๊บอ่าห้องนู้นเข้าเข้าด้วย power node ได้นะ เราจะไป เข้าด้วย power node กันดีกว่า
Power node.
ผมสัมผัสได้ถึงเสียงอะไรบางอย่าง หวังว่ามันคงจะไม่อยู่ในห้องนี้นะ โอเค เก็บให้หมดครับอย่าให้เหลือ เข้ามาแล้วจะได้ไม่เสียทริปนะ เรื่องความละเอียดนะครับผมพยายามปรับให้สูงสุดแล้วนะแต่มันปรับเป็น สามหกศูนย์พี ธรรมดาเอง ต้อง ขออภัยด้วยนะอุ้ยมันกระเด็นอุ้ยกองกองกูตกใจหมดเลย ผมนึกว่าอะไร ไม่ต่างอะไรกับพัดมาไรเฟิลนะครับปืนที่มันให้มา ถ้ายิงหัวสองทีมันก็ตายแล้วครับ เสียงอะไรวะ ทางโน้นนี่มีอะไร อุ้ย ตกใจหมดเลย เช็ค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  ไม่ได้ตรงไป เอ้ยตกใจหมดเลยค้างอีกแล้วว่าเบื่อมากเลยครับ ท่านผู้ชมครับ โอ้ เป็นไปได้ครับถ้าเกิดจบ part นี้ครับไม่ก็ จบเกมนี้นะผมพยายามจะ เลิกครับ พอละเราคงไม่เดิน ไปตามทางดีกว่า เริ่มเบื่อนะไปตามทางดีกว่า มันแหลกอ่ะโอ้ยลำบากมากเลย จะยิงทีนี่ไม่ต้องรอ reload รอเลทนะ โอ้ อุ้ยตัวอะไรวะน่ะ โอ้ ในเมื่อรับคำท้ามาแล้วครับว่าจะพยายามจะเล่นให้จบครับผมจะไม่ยอมแพ้ครับ เราจะเล่นให้ถึงที่สุดนะ จนกว่าเครื่องจะรับไม่ได้ครับ มาให้เราไปไหน ไปตรงนู้นใช่ไหม เดี๋ยวขอเคลียร์ทางก่อน ลงไป ขอเคลียร์ทางแป๊บหนึ่งนะ เดินไปนะครับ
You never told me where you're from. I shouldn't really say.
เอ๊ะไปไหนต่อวะ ตรงไปแล้วตรงไปยาวๆครับ
Important now. I was born on Mars.
น้ำนี่น้ำอะไรครับ
Wait to get off world.
น่าจะเป็นพวกชาเขียวชานมเนี่ย เอ้ยไม่ใช่
Born in space. Colony ship.
เรา cover ไป
I've never been to Earth or Mars.
มานี่ต้องไงต่อครับ
Mars?
ไปไหนต่อ
It's a shithole. You're not missing anything.
โอ้โห แม่ง อ๋อ มันมีนั่นกั้นอยู่เนี่ย เดินทางนี้ได้ถูกแล้วครับ เครื่องเริ่มร้อนนะ ไม่รู้เป็นไร เราเครื่องเอาไปเช็คสภาพ โอ้โห นี่อะไรวะเนี่ย มิติอวกาศนะ เดินเร็วนะ ถึงยังวะ โอ้ มันเป็นไกลยังวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เลยยิงรัวไว้ก่อนนะ โอ้แม่งปล่อยลูกออกมาเฮ็ดเข้ มันแหลกอะ โอ้ย ลำบากมากเลยครับ พูดนาทีนี้ที่นี้เลยนะครับ ว่าเครื่องผมไม่รองรับเกมนี้ครับ เครียดมาก โอ้โห แล้วดูปล่อยมา แล้วดูเครื่องกูด้วย ไม่จะยิงทีแม่งค้างเลยครับ อันนี้ไม่ใช่แหลกเพราะโปรแกรมอัดนะครับ แหลกเพราะเกมมันแหละ ขออภัยด้วยจริงๆนะ ที่มันเครื่องผมมันยังไม่ดีพอ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเป็นเกมเก่านะ ทำให้เครื่องผมไม่ค่อยรองรับนะ ปัญหามันค่อนข้างจะเยอะนิดนึง อ่า มาถึงตรงนี้แล้ว
Initiating lockdown.
ไปไหนต่อวะ โอ้ แหลกทุกทีอะ ดูทางกัน มันให้มันให้ไปไหน ตรงตามไปเลยครับ มันไม่เข้าประตูนี้ครับ เราจะดักรอมัน โอ้
Don't forget the line gun doesn't just shoot beams. Switch to secondary and fire a mine at the bastards.
เอ้ย เหมือนมันโหดขึ้นเปล่าวะ นี่กูสาห์กูเล่น กูสาห์เล่น easy นะเว้ย กูเชื่อใจมันไม่ได้เลยวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน โอ้โหแหลกโอ้โหค้าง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  มึงดูเครื่องกูโอ้ยกูลำบากมากเลย โอ้โหมึงดู ดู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  โอ้เราว่าผมว่าเราจบ part นี้แล้วเรา เลิกเล่นกันแล้วนะครับเกมนี้แล้วผมขอยุบโปรเจกต์นะฮะจุดๆนี้เลยนะฮะ ยังไม่รู้นะ part นี้จะเล่นจบหรือเปล่านะ มึงก็ขานจังเลยไอเวนเอ้ย โอ้มันจะแหลกจังเลยแหลกแรงหนาวะ อะไรโอ้ โดนเปาะบางมาตัวเรา มา ผ่าครึ่งตัวผ่าครึ่งซีกแม่งเลย โอ้ยแหลกอีกแล้วโอ้ยจบโปรเจกต์นี้ผมพอเลยครับบอกเลยตรงนี้จุดนี้ก็พอแล้วครับ ไม่ไหวแล้วจริงๆโอ้ยสัตว์ประหลาดมันคงฆ่ากูได้แล้วอย่างเนี้ย มึงให้กูเล่นได้อย่างเนี้ยดูดูดูโคตรช้าเลย เสียงมาก่อนภาพอีกบอกเลย จบโปรเจกต์นี้เราน่าจะยุบ ยุบเกมมาได้เลยนะ หมดยังวะ โหอะไรวะน่ะ เฮ้ย หมดยังวะนี่ อยากยังยังยังดื้อยังดื้อ แหลกแล้วโอ้ยลำบาก ไอ้อ้วนนี่ก็มาอีกแล้ว ออกไปอย่าปล่อยลูกตรงนี้ออกไป โอ้ยมึงดูเครื่องกูโอ้ยไม่เอาแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว งั้น part นี้จบไปแค่นี้ก่อนดีกว่านะเราจะไม่ cast ต่อแล้วครับเกมนี้ขอยุบโปรเจกต์เลยนะครับพอแล้วครับสำหรับวันนี้ MAXGAMING ต้องลาไปก่อนนะครับก็ฝากไลค์คลิปแล้วก็ Subscribe Channel นะครับเนื่องจากไอซิกใกล้ตายครับตอนนี้มีลูกสมุนออกมาแล้วก็ประตูยังไม่เปิดครับแล้วก็สีก็เริ่มมืดครึ้มนะครับท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วตอนนี้ นะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วก็ฝากไลค์คลิปแล้วก็ Subscribe Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ MAXGAMING ด้วยนะครับไอสัตว์เพิ่งจะไม่ไม่ ไม่มาแหลกกันในตอนเนี้ย เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาหมดแล้วมั้ง พอแล้วยิงอะไรนักหนาวะ ไอสัตว์ทีมึงไม่แหลกไม่ยิงนะ น่าเกลียดจริงๆเลยแบบนี้ ชักกระสุนก่อน โอ้ยเหนื่อยเนี่ย ร้อนเลยหัวร้อนนะหัวร้อนเกมเมอร์ เดี๋ยวจะได้พักเครื่องเครื่องมันร้อนครับตอนนี้ ร้อนหมดเลยครับหัวร้อนเครื่องทั้งร้อนทั้งหัวทั้งเครื่องเลยครับ ตอน แค่ขนาดตันยังต้องมีแหลกครับดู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  ตันยังมีแหลกครับท่านผู้ชมคิดว่าไงครับเครื่องมันไม่น่าไหวครับเกมนี้นะครับเกมมันเก่าเกินนะฮะ แค่นานสุดท้ายแม่งอัดเป็น สามหกศูนย์ พี นะครับโคตรแย่เลยครับเกมหาอะไรไม่รู้นะ แรกๆก็ไม่แหลกนะหลังๆมารู้สึกมันจะกินไฟล์เยอะ แม่งทำแหลกเลยทีเดียวนะ โอ้ยร้อนจังวะเครื่อง เฮ้ยจบแล้วที เฮ้ยตรงนี้มีซื้ออาวุธนี่วะ มีซื้อกระสุนนี่วะ โอ้ยลำบากจริงๆ ขอเช็คกระสุนก่อน มีอะไรเปลี่ยนได้บ้างเปลี่ยนไปได้สักอันโอเค เข้าอีกรอบนึง น่าจะจบ part แปดนะครับ เอ้ยนี่ chapter อะไรวะ พยายามจะเอาให้รีบจบ chapter นะจะได้ไม่ต้องมีปัญหากับหลายๆคนนะ เดี๋ยวขอซื้อกระสุนเลยเรียบร้อยเราต้องใช้ด่วนครับจริงๆ ทำไมซื้อมันจะมีปัญหาในปลายภาคหน้านะ เออพอละแค่นี้แหละพอละ เราพร้อมจะลุยละ ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วเนาะ ประตูมันจะ เนื่องจากประตูมันจะเปิดไม่ได้แล้ว
Pretty damn powerful. Use it on any big guys you come across.
ตรงมุ่งหน้าไปเลยครับ เฮ้ย ค้างครับค้างตกใจอะไรครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะ อู้ชิบหายแล้วนั่นใคร
Listen up. I
ชิบหายแล้วไง
one of these things. Just stay calm and focused.
มึงไม่ได้กินมึงเกลี้ยงทิ้ง
The front's covered in plating, so you need to get behind it and cut it up.
ชิบหายแล้ว
You can do this. I know you can.
อู้ แม่งกระเด็นเลย เอาไป ค้างครับค้างขออภัยนะฮะค้าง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 ตายเหนื่อยมากครับโอ้ยค้างโอ้โหกว่ามึงจะมา เราต้องตัดแขนมันออกก่อนนะ เมื่อแขนมันหลุดแล้วเราต้องเอาเอาอีกข้างหนึ่งออกนะ จะค้างอีกไหมเนี่ย ฝาแขนมันออกครับ ไม่หลุดสักทีวะ อุ้ย เอานี่ไป เอา เอานี่ไปก่อน กูขอตัดแขนมันก่อน หลุดไป แหลกไปด้วยครับ โอ้โหแย่นะ หลายคนอาจจะสงสัยนะ ผมเล่นไปได้ไงครับ แม่งแหลกขนาดนี้นะ ผมก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันครับ เล่นไปได้ไงวะ แม่งแหลกขนาดนี้ โอ้ อ๋อ แขนมันหลุดแล้ว จบแล้วครับ โอ้ ลำบากอะไรกันเยอะแยะครับ กระสุนก็นู่น กระสุนนู่นก็หมด กระสุนนี่ก็หมดครับ ไหนๆเราเข้ามาแล้วล่ะ เข้ามาเติมสักหน่อย ต้องออกไป เช็คไอ้นี่ก่อน เปลี่ยนกระสุน โอเค เปลี่ยน โอเค ทีนี้ก็เหลือแค่ซื้อกระสุน เดี๋ยวเราซื้อให้เต็มปุ๊บ เราจะรีบจบ chapter นี้ให้รวดเร็วที่สุดนะ เริ่มแหลกแล้วไม่รู้เป็นไรนะ ยังไม่กล้า เจ็ดสองศูนย์ พี เจ็ดสองศูนย์ พี ค่อนข้างแหลกนะครับ กับเกมนี้ครับ เดี๋ยวลองอัด เจ็ดสองศูนย์ พี กับเกม Bis บี เจ็ด นะ ไม่น่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เกมนี้แหลกเป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องคิดให้ปวดกระบาลเลยครับตอนนี้ โอเค ครบไปที พอแล้วไปได้ละ เหนื่อยกับการเปลี่ยนกระสุนเนี่ย เหนื่อยมานานแล้ว ไปได้ละ เราก็มาต่อกันกับ part part chapter อะไร chapter หกนะฮะ หลังจากเมื่อกี้ที่มันหลุดไปนะ ต้องขออภัยด้วยนะ ไม่รู้เป็นอย่างไรนะฮะ ลอง cast แล้วมันหลุดครับ โอเค ก็จบกับ chapter หก ไปแล้วนะฮะ ก็ฝากไลค์คลิปแล้วก็ Subscribe Channel นะครับ เพิ่งมาเมื่อกี้เองนะฮะ ก็ ฝากไลค์ ฝากแชร์ แล้วก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ MAXGAMING นะครับ สำหรับใครมีคำถามอะไรนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ส่วนลิงก์เกมกับลิงก์แฟนเพจจะทิ้งไว้ใน description นะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ